สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลประจำวันเกิดคนเกิดวันอังคารกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีดอกอะไรที่สีสวยและก็สีถูกโฉลกของคนเกิดวันอังคารนะคะ สีมงคลสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ก็คือสีแดงหรือสีชมพูนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไม้ดอกที่มีสีสันสวยงาม หาง่ายนิยมปลูกตามบ้าน ถ้าปลูกดอกชบา สีชมพูจะช่วยเสริมดวงให้มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานนะคะ ควรหาดอกชบามาปลูกไว้ที่บ้านเลยค่ะ ใครที่มีงานทำหน้าที่การงานก็จะได้เจริญรุ่งเรืองด้วยเลยนะคะ และหากมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะคะ สื่อความหมายของดอกชบาก็คือ จะช่วยให้แก้ปัญหาและอุปสรรคนั้นๆได้อย่างดีเลยค่ะ ลองหามาปลูกไว้นะคะ คนที่เกิดวันอังคาร ชบาสีชมพูหรือชบาสีแดงนะคะ สายพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ ที่เราหาได้ และเราไปดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ ที่ถูกโฉลกของคนเกิดวันอังคารนะคะ แต่ต้องเป็นดอกชมพูหรือสีแดงนะคะ ก็นั่นก็คือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ คนเกิดวันอังคารจะเป็นไม้ที่หาง่ายนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ สื่อความหมายถึง ความสุขกายความสบายใจนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และมีความสง่าภาคภูมิใจในชีวิตด้วยค่ะ ค่ะ คนเกิดวันอังคารอย่าลืมหาดอกกุหลาบมาติดบ้านไว้นะคะ ขอให้เป็นสีชมพูหรือไม่ก็สีแดงนะคะ จะถูกโฉลกนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นก็เป็นของดอกไม้ประจำวันอื่นนะคะ ของคนเกิดวันอังคารจะเป็นสีชมพูและสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ ต้นต่อไปก็คือต้นโป๊ยเซียนนะคะ ต้นโป๊ยเซียนขอให้เป็นดอกชมพูนะคะ หรือไม่ก็ดอกแดงนะคะ ที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันอังคารนะคะ สื่อความหมายของโป๊ยเซียนก็คือช่วยให้มีความโชคดีในชีวิตอยู่เสมอๆนะคะ เพราะฉะนั้นดอกโป๊ยเซียนถ้าเราปลูกติดบ้านไว้ เราขอสิ่งใดนะคะ เราก็จะโชคดีสมหวังสมประการนะคะ ดูแลเขาดีเขาก็จะให้โชคให้ลาภเราค่ะ และต้นต่อไปเลยนะคะ ต้นต่อไปของคนเกิดวันอังคารนะคะ นั่นก็คือดอกเข็มนั่นเองค่ะ ดอกเข็มนะคะ สื่อความหมายว่า มีความคิดที่ดีนะคะ แล้วก็คิดดีใช้สมองได้ดีเลยนะคะ คิดแล่นคิดเร็วเลยค่ะ ถ้าปลูกดอกเข็มไว้จะถูกโฉลกกับคนเกิดวันอังคารนะคะ แล้วก็ทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะ เฉลียวฉลาด หลักแหลมเลยค่ะ และต้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็คือต้นพญายอนะคะ ต้นพญายอหรือต้นเสลดพังพรนั่นเองค่ะ ถ้าหามาปลูกติดบ้านไว้ ก็จะถูกโฉลกกับคนเกิดวันอังคารนะคะ เพราะต้นพญายอจะสามารถช่วยให้มีคนสรรเสริญเยินยอนะคะ ช่วยให้จะมีคนสนับสนุน ช่วยเหลือค้ำจุนให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ค่ะ นี่ก็คือต้นพญายอค่ะ และต้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นต้นโกศลนะคะ ต้นโกศลนะคะ ความหมายที่ของคนวันอังคารนะคะ เป็นการปลูกเพื่อเสริมคุณงามความดี สร้างบุญให้กับชีวิตเราค่ะ เพราะชื่อที่เป็นมงคลของต้นโกศลนะคะ ก็คือคำพ้องของคำว่ากุศลนั่นเองค่ะ เชื่อว่าการสร้างบุญคุณงามความดี จะช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข โกศลเป็นไม้ยืนต้นที่ได้รับความนิยมมาก เนื่องจากมีสีสวยสดใสค่ะ เพื่อนๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าต้นไม้มงคลสำหรับที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันอังคารนะคะ จะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปรวมถึงทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ